Declared they are willing to follow the teacher's advice.
พิธีที่สวยงามและมีความหมายยิ่งสำหรับศิษย์และครู การจัดพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ เลือกวาระในโอกาสวันครูสากล วันที่ ห้า ตุลาคม และในโอกาสต้อนรับนักศึกษานานาชาติในหลักสูตรต่างๆ ที่เริ่มทยอยเดินทางกลับมาเรียนในมหาวิทยาลัย การจัดงานเป็นไปอย่างครบถ้วนตามประเพณีอันดีงาม มีการมอบพานไหว้ครู การผูกข้อมือรับขวัญ และยังจัดแบบสองภาษา ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีการจัดแปลบทกล่าวบูชาครู ปาเจลา เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักศึกษาต่างชาติได้เข้าใจในความหมายและประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย คณาจารย์ร่วมใจกันแต่งกายแบบไทย และนักศึกษาเองก็แต่งกายในชุดประจำชาติอย่างสวยงาม นับว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจแก่ศิษย์และครูเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เราทุกคนเนี่ยนะคะกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะทุกท่าน เ, เองก็เป็นบัณฑิตมานะคะนะนะคะมีคุณครูนะคะมีอาจารย์นะย้อนไปใน ช่วงเรียนมัธยมประถมนะคะนะหรือแม้ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยนะคะเราก็มีบุพการีใช่ไหมคะนะคะที่เป็นครูนะคะ